AI กำลังเปลี่ยนโลกเร็วมากเลยนะคะ แล้วถ้าจะฟังใครสักคนให้เข้าใจทิศทางจริง ๆ เนี่ย ก็คงต้องเป็น Jensen Huang จาก NVIDIA วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกบทสัมภาษณ์ล่าสุดของเขากันดูค่ะ ว่ามีไอเดียเด็ด ๆ อะไรซ่อนอยู่บ้าง ที่คนทำธุรกิจยุคนี้พลาดไม่ได้เลย แหล่งข้อมูลของเราก็คือบทถอดเสียงจากการสนทนาของเขาโดยตรงเลยนะคะ ภารกิจของเราก็คือทำความเข้าใจว่า AI กำลังเปลี่ยนโฉมหน้าการประมวลผลไปอย่างสิ้นเชิงได้ยังไง และที่สำคัญเลยคือ องค์กรควรจะตั้งหลักรับมือกับคลื่นลูกใหญ่นี้ยังไงดี
ใช่เลยครับ และต้องย้ำเลยว่านี่ไม่ใช่แค่กระแสเทคโนโลยีใหม่ที่มาแล้วก็ไปนะ แต่มันคือการเปลี่ยนกระบวนทัศน์หรือ paradigm shift ครั้งสำคัญจริงๆ เอ่อ เรียกว่าเป็นครั้งแรกในรอบ หกสิบ ปีเลยก็ว่าได้ครับ ซึ่งแปลว่ามันจะไม่ได้กระทบแค่บริษัทเทคโนโลยี แต่มันจะเขย่าทุกอุตสาหกรรม แบบที่เราอาจจะยังนึกภาพไม่ออกเลยด้วยซ้ำไป
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มที่จุดที่คิดว่าเป็นหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยดีกว่า ฮวางบอกว่าเรากำลังคิดค้นการประมวลผลขึ้นมาใหม่เป็นครั้งแรกในรอบ หกสิบ ปี แล้วเขาก็พูดถึงการเปลี่ยนจาก explicit programming ไปสู่ implicit programming ฟังดูเทคนิคจังเลยค่ะ มันคืออะไรกันแน่คะ
มันคือแก่นของการปฏิวัติครั้งนี้เลยครับ ถ้าจะให้อธิบายง่ายๆนะครับ explicit programming เนี่ย คือวิธีที่เราเขียนโปรแกรมกันมาตลอด หกสิบ ปีเลย เราต้องเขียนโค้ดบอกคอมพิวเตอร์เป็นขั้นเป็นตอนอย่างละเอียดเป๊ะๆเลยว่าต้องทำยังไง เหมือนเราเขียนคู่มือประกอบเฟอร์นิเจอร์นะครับ ที่ต้องบอกทุกขั้นตอน แต่ implicit programming ซึ่งเป็นโลกของ AI เนี่ย เราไม่ต้องไปบอกวิธีการหรอกครับ เราแค่บอกเจตนา หรือสิ่งที่เราต้องการให้กับมัน แล้ว AI จะไปหาวิธีการที่ซับซ้อนเบื้องหลัง เพื่อสร้างผลลัพธ์นั้นให้เราเอง
พอจะมีตัวอย่างเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดขึ้นไหมคะ เพราะมันฟังดูเหมือนเวทมนต์นิดๆนะคะ
ได้เลยครับ ลองนึกภาพเชฟในครัวดูนะ แบบเก่าหรือ explicit เนี่ย ก็เหมือนเรายื่นสูตรอาหารที่บอกว่าต้องใส่เกลือสองช้อนชา ผัด สาม นาทีด้วยไฟกลาง คือเป๊ะๆเลย แล้วเชฟก็ทำตามนั้น
ค่ะ
แต่แบบใหม่หรือ implicit คือเราเดินเข้าไปบอกเชฟว่า วันนี้อยากได้อาหารอิตาเลียนที่รสชาติจัดจ้านหน่อย แต่ก็ให้ความรู้สึกอบอุ่นเหมือนทานข้าวที่บ้านนะ สังเกตไหมครับว่าเราบอกแค่ผลลัพธ์สุดท้ายที่เราอยากได้ แล้วก็ปล่อยให้เชฟใช้ทักษะ ความรู้ ความคิดสร้างสรรค์ทั้งหมดของเขาเนรมิตจานนั้นขึ้นมาเอง
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ในการเปรียบเทียบนี้ข้อมูลก็คือวัตถุดิบทั้งหมดในครัว ส่วนโมเดล AI ก็คือสมองและประสบการณ์ของเชฟคนนั้นใช่ไหมคะ ที่จะรู้ว่าต้องหยิบจับอะไรมาผสมกัน เพื่อให้ได้รสชาติที่เราต้องการ
ตรงประเด็นเลยครับ ภาพนั้นชัดเจนมาก และผลลัพธ์ของมันก็คือการทลายกำแพงทางเทคนิคครั้งใหญ่ จากนี้ไปคนที่ไม่ใช่โปรแกรมเมอร์ แต่เป็นผู้เชี่ยวชาญในสาขาของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นนักการตลาด นักการเงิน หรือคุณหมอ ก็สามารถบอกเจตนาของตัวเอง เพื่อให้ AI สร้างเครื่องมือหรือโซลูชันขึ้นมาได้ บทบาทของเรากำลังเปลี่ยนจากการเป็นผู้สั่งที่ต้องรู้ทุกขั้นตอน มาเป็นผู้กำหนดทิศทางที่รู้ว่าเป้าหมายคืออะไร
พอภาพใหญ่เปลี่ยนไปแบบนี้ วิธีการนำไปใช้ในองค์กรก็ต้องเปลี่ยนตามไปด้วยแน่ ๆ ซึ่งตรงนี้แหละค่ะที่คำแนะนำของฮวางมันสวนกระแสมากๆ เขาบอกว่าอย่าเพิ่งเริ่มจากการคำนวณ อาร์ โอ ไอ หรือผลตอบแทนจากการลงทุน ซึ่งปกติแล้วเป็นคำถามแรกที่ผู้บริหารทุกคนต้องถามเลย
ใช่ครับ และนี่คือจุดที่หลายองค์กรสะดุดกันเลย ปรัชญาเบื้องหลังของหองก็คือ ปล่อยให้ดอกไม้พันดอกเบ่งบาน หรือ let a thousand flowers bloom เขาเชื่อว่าในช่วงเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้ เรายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแอปพลิเคชันที่ดีที่สุดของ เอ ไอ ในธุรกิจเราคืออะไร การรีบไปคำนวณ อาร์ โอ ไอ ตั้งแต่วันแรก ก็เหมือนการบังคับให้เราต้องเลือกธนูแค่ดอกเดียว แล้วยิงออกไป ทั้งๆที่เรายังไม่เห็นเป้าด้วยซ้ำครับ
แต่ในโลกความเป็นจริง ผู้บริหารที่ต้องตอบคำถามบอร์ดหรือนักลงทุน การจะเดินไปบอกว่าเราจะทดลองโดยไม่สนใจ อาร์ โอ ไอ นี่มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะคะ หองมีคำแนะนำไหมคะว่าจะสื่อสารเรื่องนี้กับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียที่เขาคาดหวังผลลัพธ์เป็นตัวเงินยังไง
เป็นคำถามที่ดีมากครับ และเขาก็มีคำตอบที่น่าทึ่งมาก คือเขาไม่ได้บอกให้เราทุ่มงบประมาณทั้งหมดไปกับการทดลองแบบไร้ทิศทางนะครับ แต่เขาเปรียบเทียบกับการเลี้ยงลูก เราสนับสนุนให้ลูกของเราลองผิดลองถูก เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เราไม่เคยไปถามลูกวัยห้าขวบว่าการเรียนเปียโนวันนี้จะให้ อาร์ โอ ไอ เท่าไหร่ในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า
อือหือ
เล็กที่มีความเสี่ยงต่ำ ให้พนักงานจากหลากหลายแผนกได้เข้ามาทดลองใช้เครื่องมือ เอ ไอ เพื่อดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น มันคือการเปลี่ยนวัฒนธรรมจากที่เคยถามว่าทำไมต้องทำแล้วค่อยตอบว่าได้ มาเป็นการตอบว่าได้ไปก่อน แล้วค่อยถามว่าทำไม เพื่อส่งเสริมให้คนกล้าคิดกล้าลอง
เป็นการลงทุนเพื่อการเรียนรู้ขององค์กร มากกว่าการลงทุนเพื่อผลกำไรในระยะสั้น คือเรายอมจ่ายค่าเทอมเล็ก ๆ น้อยๆทั่วทั้งองค์กร เพื่อค้นหาว่าทิศทางไหนคือของจริงสำหรับเรา แล้วพอเจอแล้วค่อยทุ่มทรัพยากรทั้งหมดลงไปตรงนั้นทีหลัง
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ เป้าหมายในช่วงแรกคือการสำรวจความเป็นไปได้ให้กว้างที่สุด ไม่ใช่การรีบหาข้อสรุปที่เร็วเกินไป
การจะกล้าทดลองแบบปล่อยให้ดอกไม้เบ่งบาน โดยไม่กังวลเรื่อง อาร์ โอ ไอ ในทันทีได้เนี่ย คิดว่ารากฐานมันต้องมาจากความเชื่อว่าโอกาสมันมีอยู่มหาศาลจริง ๆ ซึ่งมันเชื่อมโยงโดยตรงไปอีกแนวคิดหนึ่งของฮวง ที่ทรงพลังมาก นั่นก็คือกรอบความคิดแห่งความอุดมสมบูรณ์หรือ abundance mindset
ใช่เลยครับ เขาเปรียบเทียบได้เห็นภาพมาก คือกฎของมัว หรือ Moore's Law ที่เราตื่นเต้นกันมาหลายสิบปี ที่ว่าความสามารถของชิปจะเพิ่มเป็น สอง เท่าทุก สิบแปด เดือน หรือประมาณร้อยเท่าใน สิบ ปี พอมาเจอกับความก้าวหน้าของ เอ ไอ ในยุคนี้ ฮวงบอกว่ามันช้าเป็นหอยทากไปเลย เพราะในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา ความสามารถของ เอ ไอ Computing มันเร็วขึ้นถึง หนึ่ง ล้านเท่าครับ
หนึ่ง ล้านเท่า ตัวเลขมันมหาศาลจนจินตนาการตามไม่ถูกเลยค่ะ แล้วการเติบโตระดับนี้มันเปลี่ยนวิธีคิดของเราไปยังไงบ้างคะ
มันเปลี่ยนทุกอย่างเลยครับ เมื่อทรัพยากรด้านการประมวลผลมันมีมากมายมหาศาล แล้วก็ราคาถูกลงอย่างไม่น่าเชื่อ เราก็ไม่จำเป็นต้องคิดในกรอบเดิมๆ ที่มีข้อจำกัดเต็มไปหมดอีกต่อไป ตัวอย่างเช่น สมัยก่อนเราจะวิเคราะห์ข้อมูล เราต้องเลือกมาแค่บางส่วนเพราะข้อจำกัดด้านพลังการประมวลผล แต่กรอบคิดใหม่คือ เอาข้อมูลทั้งหมดมาเลย ไม่ว่ามันจะใหญ่แค่ไหนก็ตาม แล้วให้ เอ ไอ ไปหา pattern ที่ซ่อนอยู่เอง
แล้วแนวคิดที่ฟังดูสุดโต่งอย่างการตั้งสมมติฐานว่า ความเร็วไม่มีที่สิ้นสุด หรือน้ำหนักเป็นศูนย์ล่ะคะ ในทางปฏิบัติองค์กรจะเอาแนวคิดแบบนี้ไปใช้ตั้งโจทย์จริง ๆ ได้ยังไง มีตัวอย่างที่พอจะทำให้เห็นภาพชัดขึ้นไหมคะ
เป็นคำถามที่สำคัญมากครับ มันไม่ใช่การเพ้อฝัน แต่เป็นการปลดล็อกความคิดสร้างสรรค์ ยกตัวอย่างบริษัทโลจิสติกส์นะครับ ถ้าเราตั้งโจทย์แบบเดิมๆ ก็คือ จะทำยังไงให้รถบรรทุกของเราวิ่งส่งของได้เร็วขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แต่ถ้าเราใช้ abundance mindset เราตั้งโจทย์ใหม่ว่า ถ้าเวลาในการจัดส่งเป็นศูนย์ เราจะมอบบริการอะไรให้ลูกค้าได้บ้าง คำถามนี้มันจะเปลี่ยนวิธีคิดไปเลย เราอาจจะไม่ได้คำตอบเรื่องรถบรรทุกที่เร็วขึ้น แต่เราอาจจะคิดค้นระบบคลังสินค้าขนาดเล็กที่กระจายตัวอยู่ทั่วเมือง หรือระบบคาดการณ์ความต้องการล่วงหน้า เพื่อส่งของไปรอก่อนที่ลูกค้าจะสั่งด้วยซ้ำ เห็นไหมครับว่ามันเปิดประตูสู่โมเดลธุรกิจใหม่ๆ ที่ไม่เคยมีใครคิดมาก่อน
เหมือนเป็นการทลายกำแพงในใจเราออกไปก่อนเลย แล้วค่อยหาทางทำให้มันใกล้เคียงความจริงที่สุด และคำเตือนของเขาก็คมมาก ถ้าคุณไม่ได้คิดแบบนี้ ให้จินตนาการไว้ได้เลยว่าคู่แข่งของคุณกำลังคิดแบบนี้อยู่ ฟังแล้วก็อดรู้สึกหนาวหนาวร้อนร้อนๆไม่ได้เลยนะคะ
ในยุคนี้การไม่ปรับเปลี่ยนกรอบความคิดอาจหมายถึงการถูกทิ้งไว้ข้างหลังอย่างรวดเร็วจริง ๆ ครับ
ทีนี้พอเรามีกรอบความคิดที่ถูกต้องแล้วคำถามต่อมาคือ คุณค่าที่แท้จริงของ เอ ไอ มันอยู่ที่ไหนกันแน่ฮวงเปรียบเทียบเรื่องนี้กับเค้ก ห้า ชั้น และย้ำว่าชั้นที่สำคัญที่สุดคือชั้นบนสุด นั่นก็คือแอปพลิเคชัน หรือการนำไปประยุกต์ใช้ พร้อมกับทิ้งประโยคเด็ดที่หลายคนคงเคยได้ยินมาแล้วว่า คุณจะไม่ตกงานเพราะ เอ ไอ แต่คุณจะตกงานเพราะคนที่ใช้ เอ ไอ เป็น
ประเด็นนี้ลึกซึ้งมากครับ และมันเชื่อมโยงกับความเข้าใจผิดที่ว่า เอ ไอ จะมาสร้างโปรแกรมใหม่ๆ เพื่อแทนที่โปรแกรมเดิม แต่สิ่งที่ฮวงชี้ให้เห็น และเป็นความก้าวหน้าที่สำคัญมาก ๆ ในช่วงหลังมานี้ก็คือ เอ ไอ กำลังเรียนรู้ที่จะใช้เครื่องมือที่มีอยู่แล้วต่างหาก ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือซอฟต์แวร์อย่าง SAP ServiceNow หรือแม้กระทั่งเครื่องมือทางกายภาพอย่างไขควงหรือแขนกลในโรงงาน
เดี๋ยวนะคะ ตรงนี้อยากให้เข้าใจให้ชัดๆ คือภาพที่เราเห็นไม่ใช่ เอ ไอ ที่จะมาเป็นนักฆ่า SAP แต่เป็น เอ ไอ ที่จะกลายเป็นสุดยอดผู้ใช้งาน SAP ที่เก่งที่สุดในโลก สามารถดึงข้อมูลทำ report หรือวิเคราะห์ข้อมูลในระบบได้ดีกว่าและเร็วกว่ามนุษย์ทุกคน แบบนั้นหรือเปล่าคะ
ถูกต้องเลยครับ คุณเห็นภาพได้ชัดเจนมาก เอ ไอ จะกลายเป็นเพื่อนร่วมงานดิจิทัล ที่ใช้เครื่องมือทุกอย่างที่เรามีอยู่แล้ว ได้อย่างเชี่ยวชาญ และสิ่งนี้ส่งผลโดยตรงคือ มันทำให้ความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง หรือ Domain Expertise ของมนุษย์ มีคุณค่าสูงขึ้นไปอีกมหาศาล เพราะคุณค่าที่แท้จริงมันไม่ได้อยู่ที่การพิมพ์โค้ด หรือคลิกเมนูในโปรแกรมอีกต่อไป แต่อยู่ที่การรู้ว่าจะแก้ปัญหาธุรกิจอะไร และเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่าลูกค้าต้องการอะไร ทักษะการเขียนโค้ดกำลังจะกลายเป็นเรื่องรองครับ
โอ้โห นี่มันเป็นข่าวดีสำหรับผู้เชี่ยวชาญในทุกสาขาอาชีพเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิศวกร สถาปนิก นักวิทยาศาสตร์ เพราะ เอ ไอ กลายเป็นเครื่องมือทรงพลังที่ช่วยขยายศักยภาพของพวกเขา ให้สามารถสร้างสรรค์โซลูชันต่างๆ ได้โดยตรง โดยไม่ต้องพึ่งพาโปรแกรมเมอร์มาแปลความคิดของเขาให้เป็นโค้ดอีกต่อไป
ใช่ครับ มันคือการคืนพลังให้กับผู้ที่มีความรู้ในสายงานของตัวเองอย่างแท้จริง คนที่รู้ว่าต้องตั้งคำถามที่ถูกต้องกับ เอ ไอ ต่างหาก ที่จะเป็นผู้ชนะในเกมนี้
ซึ่งก็พาเรามาถึงคำถามเชิงกลยุทธ์ที่สำคัญมาก ที่หลายองค์กรกำลังปวดหัวอยู่ตอนนี้เลยค่ะ เรื่องโครงสร้างพื้นฐาน เอ ไอ ว่าเราควรจะสร้างระบบของตัวเอง หรือ on-premise หรือจะไปเช่าใช้บริการบนคลาวด์ดี
คำแนะนำของฮวงตรงนี้เฉียบคมและปฏิบัติได้จริงมากครับ เขาเปรียบเปรยว่าเราควรจะลองเปิดฝากระโปรงรถ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเองดูบ้าง ซึ่งไม่ได้หมายความว่าทุกคนต้องสร้าง เอ ไอ Data Center ขนาดมหึมานะครับ แต่หมายถึงการสนับสนุนให้องค์กรลงมือสร้างระบบ เอ ไอ ของตัวเอง แม้จะเป็นเพียงระบบเล็กๆ ก็ตาม เพื่อให้ทีมงานเกิดความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง และจับต้องได้ว่าเทคโนโลยีนี้ทำงานอย่างไร มันคือการสร้างองค์ความรู้และความสามารถจากภายใน ไม่ใช่แค่การเป็นผู้บริโภคเทคโนโลยีเพียงอย่างเดียว
แล้วมันมีเหตุผลเชิงกลยุทธ์ที่ลึกซึ้งกว่าแค่การเรียนรู้ด้วยใช่ไหมคะ ที่เขาแนะนำว่าทำไมเราถึงควรมีระบบเป็นของตัวเองบ้าง
มีครับ และนี่อาจจะเป็นประเด็นที่สำคัญที่สุดในบทสนทนานี้เลยก็ว่าได้ เขาบอกว่าเหตุผลที่เราควรมีระบบของตัวเอง ก็เพื่อปกป้องทรัพย์สินทางปัญญาหรือ ไอ พี ที่ล้ำค่าที่สุด ซึ่งไม่ใช่คำตอบที่เรามี แต่คือคำถามที่เรากำลังครุ่นคิดอยู่ต่างหาก
ว้าว ประเด็นนี้น่าสนใจมาก ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมคะ คำถามของเราคือทรัพย์สินที่ล้ำค่าที่สุดเนี่ย
เขาเปรียบเทียบได้ดีมากครับ ลองนึกภาพว่าเราไปพบนักจิตบำบัด เราคงไม่อยากให้คำถามหรือข้อกังวลส่วนตัวที่เรากำลังปรึกษา ถูกนำไปเผยแพร่ออนไลน์ใช่ไหมครับ
ค่ะ แน่นอน
องค์กรก็เช่นกัน คำถามที่ทีมผู้บริหาร หรือทีมกลยุทธ์กำลังขบคิดกันอยู่ มันคือสิ่งที่บ่งบอกทิศทาง กลยุทธ์ และอนาคตทั้งหมดของบริษัท การที่คุณรู้ว่าคู่แข่งของคุณกำลังตั้งคำถามเรื่องอะไรกำลังพยายามแก้ปัญหาอะไร มันก็แทบจะเหมือนกับการได้เห็นแผนธุรกิจของเขาในอีก สาม ปีข้างหน้าแล้ว ดังนั้นคำถามเหล่านี้จึงเป็นข้อมูลที่ละเอียดอ่อนอย่างยิ่ง และควรจะถูกเก็บไว้เป็นความลับภายในองค์กร การส่งคำถามเหล่านี้ไปประมวลผลบนแพลตฟอร์มของคนอื่น จึงมีความเสี่ยงแฝงอยู่
สำหรับความคิดเชิงกลยุทธ์ขององค์กร และจากจุดนี้เขาก็ได้นำเสนอแนวคิดสุดท้ายที่คิดว่ามันพลิกมุมมองของเราไปเลย จากเดิมที่เรามักจะพูดถึงการมีมนุษย์คอยกำกับดูแล เอ ไอ หรือ Human in the Loop เขาบอกว่าเป้าหมายที่แท้จริงคือการมี เอ ไอ เข้ามาอยู่ในกระบวนการทำงาน หรือ เอ ไอ in the loop
ใช่ครับ มันคือการเปลี่ยนสถานะของ เอ ไอ จากเครื่องมือที่เราหยิบมาใช้เป็นครั้งคราว ให้กลายเป็นส่วนหนึ่งของสมององค์กรเลยทีเดียว ลองจินตนาการว่าทุกการตัดสินใจ ทุกโปรเจกต์ ทุกอีเมล ทุกบทสนทนากับลูกค้า จะมี เอ ไอ คอยสังเกตการณ์เรียนรู้ และบันทึกประสบการณ์เหล่านั้นไว้ มันจะกลายเป็นสมองส่วนกลางที่สั่งสมองค์ความรู้ของทั้งบริษัทเอาไว้
หมายความว่าองค์กรจะฉลาดขึ้นทุกวัน และที่สำคัญคือองค์ความรู้เหล่านั้นจะไม่สูญหายไปพร้อมกับพนักงานคนสำคัญที่ลาออกไปอย่างนั้นหรอคะ
ถูกต้องครับ มันคือการสร้างหน่วยความจำและความสามารถในการเรียนรู้ที่เป็นของบริษัทอย่างแท้จริง ซึ่งจะกลายเป็นความได้เปรียบในการแข่งขันที่ลอกเลียนแบบได้ยากที่สุดในระยะยาว
สุดยอดจริง ๆ ค่ะ ฟังทั้งหมดนี้แล้วรู้สึกเลยว่าเรากำลังอยู่บนจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากจริง ๆ งั้นเรามาสรุปประเด็นสำคัญที่ได้จากการเจาะลึกแนวคิดของ Jensen Huang ในวันนี้กันดีกว่าค่ะ ข้อแรกเลย เอ ไอ ไม่ใช่แค่เครื่องมือใหม่ แต่คือการปฏิวัติการประมวลผลขั้นพื้นฐาน ที่เปลี่ยนจากการสั่งงานทีละขั้นตอนมาเป็นการบอกแค่เจตนา
ข้อ สอง การปรับใช้ในองค์กรต้องเริ่มจากวัฒนธรรม และกรอบความคิดที่เน้นการทดลอง แบบปล่อยให้ดอกไม้พันดอกเบ่งบาน เพื่อเรียนรู้ให้เร็วที่สุด ไม่ใช่การบีบคั้นเรื่อง อาร์ โอ ไอ ตั้งแต่วันแรกครับ
ข้อ สาม คุณค่าที่แท้จริงของ เอ ไอ ไม่ได้อยู่ที่ตัวเทคโนโลยีเพียวๆ แต่อยู่ที่การนำไปประยุกต์ใช้โดยผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในสายงานของตัวเอง ซึ่ง AI จะเข้ามาเป็นเครื่องมือขยายศักยภาพของพวกเขา ไม่ใช่มาแทนที่
และข้อสุดท้ายการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ เรื่องโครงสร้างพื้นฐานเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งยวด เพราะมันเกี่ยวข้องกับการปกป้องทรัพย์สินทางปัญญาที่ล้ำค่าที่สุด ซึ่งก็คือคำถามที่เรากำลังพยายามหาคำตอบอยู่นั่นเองครับ
ครบถ้วนและทรงพลังมากค่ะ
ก่อนจะจบกันไป ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดที่ต่อยอดมาจากแนวคิดของหวงนะครับ เขาบอกว่าทุกบริษัทไม่ว่าจะอยู่ในอุตสาหกรรมไหนก็ตาม มีโอกาสที่จะเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นบริษัทเทคโนโลยี ที่ขับเคลื่อนด้วยอิเล็กตรอนแทนอะตอม เหมือนที่ Netflix Tesla หรือ Amazon ทำสำเร็จมาแล้ว คำถามก็คือสำหรับบริษัทที่ไม่ได้อยู่ในวงการเทคโนโลยีโดยตรง เช่น ธุรกิจการเกษตร การผลิต การดูแลสุขภาพ หรือแม้แต่ธุรกิจบริการ การจะคิดและปฏิบัติแบบ technology first อย่างแท้จริงนั้น หมายความว่าอย่างไร และมีอะตอม ซึ่งก็คือสินทรัพย์ทางกายภาพ หรือกระบวนการทำงานแบบดั้งเดิมอะไรในธุรกิจของพวกเขา ที่สามารถเปลี่ยนให้เป็นอิเล็กตรอน หรือก็คือข้อมูลและบริการดิจิทัลได้บ้าง นี่คือโจทย์ใหญ่ที่ผู้นำทุกคนต้องกลับไปขบคิดกันอย่างจริงจังครับ